มาละ ดำเนินการต่อ ตกลง ยินดีต้อนรับ ฉันยอมรับ รอข้อมูล ข้อมูลสำรอง 7 ชั่วโมงที่ผ่านมา ยืนยันการล็อกหน้าจอ ดูซิว่าใช่ไหม เลือกข้อมูลที่จะคืนค่าพื้นที่ ว่าง 2.3 จิกะไบต์จาก 107 กู้คืน ดูซิว่าจะได้ไหม เพิ่มเติม ยอมรับ ลายมือได้ไหม มี การเปลี่ยน เดี๋ยวนะ เพิ่มเติม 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 ข้ามไปก่อนแล้วกัน ต่อไป ยอมรับ เพิ่มเติมเพิ่มเติม Google พรุ่งนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง Google พรุ่งนี้อากาศเป็นไงบ้าง ทำไมหายเงียบ ข้ามแล้วกัน ข้าม มีอะไรเพิ่มเติม ไม่เป็นไร ก็รอสัก ระยะหนึ่ง มาหรือยัง กำลังเตรียมพร้อมโทรศัพท์ ให้พร้อมใช้งาน น่าจะใกล้แล้วมั้ง คือถ้าคนตั้งค่าไม่เป็นมันก็ไม่เป็นอะเนาะ คนตั้งค่าเป็นมันก็เป็น เวลาไปร้านก็ มีค่าบริการ แต่ถ้าทำเองก็ ไม่มี อ่ะมาแล้วลงชื่อเข้าใช้ ไม่รู้มันอะไรใช้ OTP ดำเนินการ ด้วย Google เนาะ นี่มาแล้ว ไม่รู้ว่า ใช่หรือไม่ใช่ อันนี้ก็แนะนำว่าให้เราเลือกแบบไหนนะ จะเลือกแบบปุ่ม หรือนำทางก็ได้ มันก็มีตัวเลือกให้ ในที่นี้เราจะเลือกแบบปุ่มแล้วกัน ถัดไป อัปเดตอัตโนมัติข้ามคืนการตั้งค่าทางระบบ ถัดไป อันนี้มันบอกให้เราติดตั้งนะ เราไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งตามเขานะ อย่างเช่น เกมอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่เอาอะไรแอปที่เราไม่ใช้แล้วก็ไม่เอา Instagram เราโหลดทีหลังก็ได้นะติดตั้งดูสิ ยินดีต้อนรับเริ่มต้นมาแล้ว โอ้โหในที่สุด เราก็เข้ามาสู่ หน้าจอนี้สำเร็จ แต่ไม่รู้ว่าข้อมูลเราเหลืออะไรบ้าง ดูสิข้อมูลโอ้โหหายไปเกลี้ยงเลย แหม เพราะว่าเรา format มันนะเมื่อกี้ format เพราะฉะนั้นให้ดีที่สุดก็คือบันทึกข้อมูลพวกภาพพวกวิดีโอไว้ใน SD card นะมันจะได้ไม่ต้องหาย แล้วก็สำรองบ่อยๆอันนี้ก็ลองไปใช้ลองดูซิว่า Google เข้าได้ไหม อันนี้มันกำลังติดตั้ง แล้วก็ลอง ดูสิเข้าได้เพราะว่าเรา ติดตั้งเรียบร้อยอัปเดต Google อันนี้ยังไม่ได้อัปเดต YouTube แล้วก็อัปเดต เวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันเก่า จริงๆมันก็จะมีเวอร์ชันที่ เขาเรียกว่า ตั้งค่าระบบ เกี่ยวกับอุปกรณ์อะไรเงี้ย รุ่น อันนี้มันบอกว่าเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วอันนี้ Reno 4 นะ ถ่าย 4K ได้ มันอัปเดตแล้วตอนที่ reboot นั่นแหละที่มันช้าๆไม่ต้องอัปเดต ส่วนแอปก็อัปเดตตามมัน อย่าง Facebook ก็ลองไปอัปเดต ใครจะใช้แอปอะไรก็อัปเดตสิ่งนั้น อย่างเงี้ย ดำเนินการต่อ สิ่งที่ต้องมีนะสิ่งที่ต้องมี โอเค รอดตายแล้วลองดูกล้องนะ ดูกล้อง กล้องมาหรือยังลอง ยอมรับ แหมเหมือนได้ของใหม่เลย restart reset โอ้โห นี่ ก็ชัดอยู่นะ นี่ ถ้าวิดีโอก็ 4K ได้นี่ 4K อยู่ตรงนี้นะ แต่รุ่นใหม่ๆเขาจะมี AI นะ แต่รุ่นนี้มี 4K รุ่นใหม่ๆจะไม่มี 4K ก็จะมี AI แทนเป็นต้นนะ 4K ก็ความละเอียดแบบเยอะเนาะ เมมก็ต้องเต็มเร็ว นะ ก็ถือว่าไฟล์ใหญ่ 4K แต่ส่วนใหญ่ก็เอาแค่ 1080 ก็หรูหราแล้ว วิดีโออย่างเงี้ยฟื ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าผ่านใช้ได้ใช้การใช้งานได้ดี โอเค เหมือนได้ของใหม่ จบคลิปไว้แค่นี้นะ ใครจะไปอัปเดตอะไรก็ตามนี้นะ ถือว่าที่ถามไปได้เครื่องมาใหม่แล้ว นึกว่าเป็นอะไรนะ มันช้า รีบูตช้านะ แล้วก็ติดตั้งช้า สุดท้ายมันกำลังติดตั้งอยู่ เราก็นึกว่ามันเป็นอะไร อยู่นิ่งเหลือเกินนะ แหม นึกว่าจะไปลานซะแล้วนะ โอเค ขอจบคลิปไว้แค่นี้ อย่าลืมติดตาม เดี๋ยวจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆนะ ใครมีปัญหาอะไรก็ อะไรที่มีความรู้ก็จะมาโพสต์แนะนำเนาะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้ทุกท่านได้เอาไปใช้กัน อย่าลืมกดติดตามกันไว้เนอะ